สบายดี FC เบอร์สุขุสุขคนทางประเทศลาวประเทศไทยทต่างประเทศก็ยินดีตอนหับเข้าสู่ซองบาวนงองใจดีสแนลอีกแล้วกดไลค์กดแซนเด้อพี่น้องป้าลุงขอไห้อยู่ดีไม่แห้งขุดก,กายสุขกายสบายใจความเจ็บหอได้ความไข้โว้มีสุขภาพแข็งแรงเดินทางโดยความตลอดปลอดภัย ลราไม่รว้บ่าพวกคู่คนเด้อาถุกไม้เหระก็มาพี่น้องเลยต้มน้ำแน่พี่น้องเลยเต็มหม้อพี่น้องต้มก็ได้ปอกสิแกงพี่น้องเลยนี่กินเต้มพี่น้องเลยแกงแกงข้าวกินพี่น้องเลยโมเลแกงถุงไม้ไี่กินข้าวพี่น้องมากมั้งขาวันพี่น้องมา ทั้งเศรษฐลาวเศรษฐไทยทั้งเศรษฐเนอทั้งเศรษฐอเมริกาเขากินน้ำกันเด้อสุขกายสบายใจความเจ็บบม่ได้ความไข่ไม่มีมีแตะร่ำรวยไป็นมนาอิฟซีเบอร์กูสูขคนอยู่ดีมีแห้งนี่ไข่ดุก็ได้ไข่แท้คืนนี่ไข่บึกขึ้นคืนนี่ก็ได้นี่เป็นไข่อยู่พี่น้องเลยไข่บาดไข่ไอไข่ไปกวดกสิไข่เลือดออกเลยพี่น้องเลยปวดไปกวดพี่น้องเย เงนะ uh huh. em kind of eh> okay. ี้ยเออนีครับนพี่น้องเจ้าเสด็ได้เจ้าไหนไปตังจับดังวิถีน่าเหลืองพี่น้องมา้พี่น้องมาทางประเทศลาวประเทศไทยทางประเทศนอกพี่น้องเอ้ยทางประเทศเลยกามามากินนลมกันมาพี่น้องมาทุกประเทศเลยพี่น้องกินนลมกันเลยพี่น้องเลยฝนปลาทูพี่น้องเอ้ยแล้วก็ลูกไม้ต้มพี่น้องเอ้ยใบกระโดดอ่าเศษกันเลยพี่น้องเศษเลยพี่น้องเลย ใบก็ต้มจนเต็มหมอ้อก,มอ,กอกเลยี่น้องเลยแม่เนี่ยสนจะกินพี่น้องเลยดอกไม้ดอกมันก็ได้ก็พอเราอยู่ได้กิน,นอยู่พี่น้องเลยนี่เอาตัวนี้แหละนั่นลูกเื้อปลาทูมาปนพี่น้องเลยสองตัวสิบพันปลาทูก็ได้แพงพี่น้องเลยแพงก็กินได้เนาะพี่น,นอ้องเพราะมีวิตามินกินที่แก่ดอกไม้ดอกตอก์ลายกับเมือม่อย์เมื่อยเนาะพี่น้องไม่ี่น้องมั้ย ทำกับดูดแทบพี่เนาะดีไม่ให้มือผู้คนเดอ้อพี่น้อง่มชีประทุธานเข้ามาชมคลิปกับคลิปนี้ได้เจ้าสุขการสบายใจความเจ็บห่วยได้ความ,ามไข้ห่วยมีให้ร่ำรวยเวอร์ปุคนสาธุจะสาลาเขาข้ามหมากถั่วพี่น้องเลยถัขข่วก็เป็นดกเป็นหนาเนี่ยพี่น้องเลยอ้าตอนเด้กินเลยพี่น้องเอ้บัดน ยาดสิบัววายตัเพียเด้อพี่น้องเอ้ยบดใส่ฝุนใส่ผุยผุนใส่เทือเดียวพี่น้องเอ้ยว่าบัวเงาวบ่ยาวพี่น้องเอ้ยพก็สำนี่บัวกลางพี่น้องเอ้ยหมากบัวเงาพี่น้องเป็ดลายเด้อพี่น้องเอ้ยเพียเริ่มขึ้นเลยพี่น้องเพียเด้อพี่น้องผู้สิบัววายตัเพียนี่พี่น้องเอ้ยหมากบุดเขาเลยสีไัววาตัวเดียวเลย แต่ว่าเป็นหลายพี่น้องเลยมากเป็นนกเป็นหนาเด้พี่น้องเลยสบายดีทั้งยิ้งย๊าสบายดีสบายดีสบายดีป่อลุงปูตัวพี่น้องเลยอย่างเนี่ยปิดน้ำมันปิดไปตั้งตอนเช้าก่อนพี่น้องปุ๊บขนาดรถพี่น้องเลยมันถั่วถั่วเป็นพี่น้องเลยเป็นเป็นนกเป็นนาดีได้เพี่น้องเลยอะไเป็นอะไรก็ได้ปุ๊บ ไปไปต่ำก็ี่น้องเอยไถั่วไปทำก้อนกินตะเข่าตะเอยลูกตะเอยกินก่อนจะนนั้ลูกไปห้องของมือเินเดี๋ยวได้กินมักถั่วแหลพี่น้องเลยตื่นมากล้ลูกไม่ต้มไปนอนเอยเพราะว่าพี่กระยำน้อยแต่นะหลายอยู่างถั่วนยังน้อยน้าก็เป็นพี่น้องเลยก็ย้อนมือเสีามาก บ้านเป็นลายแล้วบานนี้ยมได้กินชองมือเลยไป่ต้องเป็นนาเลยพี่น้องเลยใส่หาแนวขาเพียแล้วพี่น้องเลยจะหาอย่างเลยเสียแนวขาเพียร์ได้พุยพัดโก้ดิมาใส่พี่น้องเลยตักแพงก็ระเทใส่พุยพัดโก้เลยป้าต้มหมากสิกรอบพี่น้องเลย กินกระวาน่สพีปน้อยค่งกะแพ้งปุยผัดโกก็ได้ดปตับก็ไปน้องเลยสรุปเต่ากินต้นเ้าก็จาใจปุยผัดโกจะมาขายหลอบานแ่บเสบเลยไปน้อยทังกอบ ตั้มต้นเสากิ่กกอเสาพี่น้องอนะ่ะปลุกหลายข้างไนดะ้พี่น้องพรับสีางไม่แต่้างเงางาวพี่น้องเลยกเจ้าว่าหมากยางวแล้วเป็นหมักถั่วกลางพี่น้องเลย Man sống hữu bài thăm thăm tâm, thăm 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 น้องคอเลยน้องคอแล้วพี่น้องเนียน่องเสี่ยยาออกสะอาดสะอางพี่น้องเลยเอาไปปลูกใส่ปุ๋ยใส่ยางเนาะบุฟฟี่คีมีเนาะพี่น้องพุ่นก็ใส่เทือเดียว ซื้อพุน่นก็เจ้าสองสอบสามสิบพันล็เทือเดียวแต่ปุกแหละพี่น้องก็ไม่ใส่เลยทัาปันนี้แพงพุ่นก็ได้ซื้อพุ่นขี้งวงนก็เจ้าน,น้องน้อย แล้ยเตอะแล้วบ่ะพิดรถพิดรถปั่นเอาเสร็จแล้วจะบมฮกมันพิดเอามะนิดไง <af> วอาไปมาเดียวมาเดียวปิดเอาเพราะและเพอแหละหลายเลยเต็มกำบังไงเลยไปไปเดีกูวขคนไปไปไปเมย์ทำมันไม่ได้พูดไม่มันไม่ให้กินพี่น้องปินมัว่าว่าอยู่ไม่ให้ตัวเหลืองนะพี่น้อง บุบปังสิยลูกกิสก็บวบแล้วพี่น้องเลยผักมีสีซ่อมก็ตายเบิดมันผนตกลี่หล่อพี่น้องเลยน้ำท่ท่วมเบิดหัวสวนนี่นะชั่งว่าเปื่อยเบิดพี่น้องเลยผักมีสีซ่อมบุบเปื่อยแต่ผักบงผักบงเลยถึกใจแล้วถึกน,น้ำเนาะพี่น้องถึกน,น้ำผลผลิตจับผลสีงามพี่น้องก็ผักบง,งถึกน,น้ำผน ประเสรงงกงามพี่น้องกับพวกถือนผลปลาไขทองแหงบัวว่อเลยพี่น้องเขียวสัมกับเทาปลาไขทองปลาไข่ทองเขียวสัมเทาเลยนี่มบวบปลูกใหม่พี่น้องเองกีนให้กินนะในตัวเม่กีนให้ในพี่น้องเีงให้ไม่เป็ลูกอยู่นี่ทางประหมเปย์กับบัวว่อเลยพี่น้องเย กะเบียมันพี่น้องเต่านะพี่น้องเลยหองามกะเบียมันไปงามเลยหอมเปย์พร้อมๆ้อน้ำตายเบ่พี่น้องเลยน้ำถั่วมพะกะก็ตายพะสะเงะก็ตายพี่น้องเลยไอตู่เลืองลงำบดหอมเปย์กับบองใหม่บ่มน้ำบิดพี่น้องเลยคู่แตงกับเปื่อยเบิด บักแตงน้ำท่วมจุดลิฟท์คูมันคูแตงมัน่ได้กินตอกพี่น้องเลยแล้วมันแดดปเปิดใช้ปลูกใหม่อีกดคูไปต่ออีกบางหงงผมว่าพี่น้องมันหงงร้ายนี่ก็ร้ายก็ตายบมดพี่น้องของผมอ่ะหงงแค่จนกกสีหักน้ำท่วมมันเหลืองบบดนี่ตายเบิดพี่น้องเลยม,มันหงงมาแค่กระไร เยังเรื่องตู้จับอยู่โอ้วยพี่น้องเลยกล้วยหอมหักบอนปลูกบอนมันงามนะพี่น้องมันโค้งเนาะใกล้หอกน้ำกระงามหมากใหญ่แช่หมากนน้อยเด็พี่น้องเลยอันนี้เป็นก้วยนั่นอันนี้กล้วยหอมกันก็ได้มันนบบ เปลว่าปลูกบอมันงามมันใกล้ห้องหน้าแล้วมันก็งามหมากก็ใหญ่ปกติหมากสิรินปมือพี่น้องเลยบาดนี้มาบบอมันงามก็ใหญ่กันมันก็สั่งกล้วยห่อกระต้มกันพี่น้องเลยกล้วยน้ำหวานะขิวพี่น้องเลยลายกกได้พี่น้องตะขิวนะก็ได้ลายบังบวบมันก็สีห่วงไหนทั้งพอได้กินยกพี่น้องกับบวบก็ได้บวบอ่อน ปลูกใหม่พอมีแต่ไม่กีดให้ยังพอได้กิมมอนอยู่พี่น้องปลูกบลกอ่อนแก่ลงไม้พี่น้องเลยแก่ลงไม้กับขมือเนาะพี่น้องบ้าละมือแก่ลงไม้ก็ได้แสงแล้วปลูกเสียในสื่อพี่น้องเลยน้ำถ่วมคูมันก็แล้แดดจะปลูกใหม่พี่น้องเลย แอ็แรงพี่น้องมา้พี่น้องมาทางประเทศลาวประเทศไทยทางประเทศนอกพี่น้องเอ้ยทางประเทศเมียนมามากินน้ำกันมาพี่น้องมาทุกประเทศเลยพี่น้องกินน้ำกันได้พี่น้องเอ้ยป่นปลาทูพี่น้องเอ้ยดอกกาลูกไม้ต้มพี่น้องเอ้ยใบกระโดนอ่าเสิร์ฟองกันเลยพี่น้องเสิร์ฟเลยพี่น้องเอ้ยใบกระต้มจนเต็มหม้อเลยพี่น้องเอ้ยไม่นี้ จะกินพี่น้องเลยลงใบลกมันก็ได้ก็พอได้อยู่ได้กินอยู่พี่น้องเลยนี่เอาตัวนี้แหละน่ะลูกซื้อปลาทูมาปนพี่น้องเลยสองตัวสิบพันปลาทูก็ได้แพงพี่น้องเลยแพงก็กินนะพี่น้องพี่น้องพอมีวิตามินกินตะแกรงใบหลุดตอกลายกับเมื่อยไม่เมื่อยนะพี่น้องไม่พี่น้องมะเขากระจุบแซ่พี่น้อง ดีไม่ให้มือปุ่นเด้อพี่น้องเอฟซีประตูทานคำามาชมคลิปกับคลิปนี้ให้เจ้าสุขการสบายใจความเจ็บปวดได้ความไข้บ่อยมีให้ร่ำรวยเวอร์ูอ้คนศาตุู้องเห็ีนหน้ามีหันบ่มาเข้าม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 าที่ทั้งเอ้กินข้าวเลยพี่ทัเอ้กินข้าวแล้วทั้ทงเอ้ยก็ตับ๊บบางทัวพี่น้องเยอะมาพี่น้องมากินข้าวเศร้าเหมือนกันพี่น้อง ตำมักผัวพี่นออ้องเอ้ยผัวเป็นส่วนเลยพี่น้องเลยออตำม,มักผัวแล้วกับมีกไม่ต้มพี่น้องเอ้ยแก้มตำมักผัวข่าวเศร้าพี่น้องมามพี่น้องมาข่าวเศร้ารำกัน,นมีแหงสุขก,กายสบ,บายใจเริ่มรวยป,ป,ป,ประทุกคนเด้อพี่น้องเอ้ยคลิบซีประทุถ่านคลิปซีผสมคลิปกับคลิปนี่เริ่ให้รวยห่างให้มีเคร่งปัง ยังจกมือเข้าวเย็นงี่เขาหน้ามาดูมันจกมือเข้าวเย็นงีงอีกจกมื้องี้อีกสี่มือแมนบอลนังนี้นะงี้อีกจะมืองี้สี่มือนังชิบมือสิไปบอกองเ์ียนหาสาวพี่น้องลูกสาวเข้าวองค์เยนสี่สาวพู่นึองไข่พี่น้องเอ้ยลูกสาวพนึองไข่ สีสาวกินขากันขาเย็นยังสี่มือพี่น้องเลยเสือผ้าสีเอาใช้เส <H ark. S 1> ือผ้าไปโรงเยนบัตรขาดบิดเลยใส่ไปโรงเยนบัตรเลยเสือ่าเ่าเือผ้าเก่ามีสือบอกว่าขาดแล้วขาดแล้วกอพนี่ตยี่ัยังเือนเลยนี่งบอกพอดีแล้ว กระดงเสือธรมออธรมดาไปโอ้ออคือโมกระยะ้าหนุไปตั้งใหจหำใจเยนเสือ,อยังกระดงไปได้อย่างไรองุนองานมาเสือขาวดอกเอาบุมีป้ลุงกดไลค์กดแชร์ให้น้องยิ่งยาวในเด้อหายใจร่ำรวยไปมือหน่าเด้อโอเค